Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน อากาศสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม R.E.P.O นะครับผมก็วันนี้มาคนเดียวเนาะก็อันนี้ครับผมผมจะเอามาลงช่องหลักก็คือช่อง KhaZixMidOP นะสำหรับคลิปนี้ ซึ่งผมมีนะครับผมคำถามที่อยากจะขอคำแนะนำจากเพื่อนๆ ซึ่งอ่าตอนแรกเนี่ยผมได้ทำการเปิดช่องนะครับผมช่องสำรองเอาไว้เนาะเพื่อลงเกมที่ผมอยากจะเล่นอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าผมเนี่ยหาเวลาในการตัดหรืออะไรแบบนี้คือแบบทำได้ยากมากๆเลย ก็ทำให้ผมเนี่ยไปเกมอื่นได้ค่อนข้างจะยากครับบอกตรงๆ แล้วก็ยอดวิวก็ไม่ค่อยได้ดีอะไรขนาดนั้นด้วย แล้วการลงมาในช่องหลักเนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะวิวไม่ได้ดีหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ WildRift เนาะเพราะว่าช่องหลักผมก็ใครหลายคนเนี่ยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะติดตามผมจากเกม WildRift เนาะก็ ผมไม่รู้สิผมอยากเล่นเกมอื่นด้วยนะผมผมไม่ได้อยากนำเสนอแค่ตัวของ WildRift นะผมก็เลยอยากจะมาขอคำแนะนำจากเพื่อนๆว่าผมควรจะเอาคลิปพวกนี้มาลงในช่องหลักดี หรือผมจะฝืนทำช่องรองไปต่อไปดี ซึ่งอ่าผมบอกว่าถ้าเกิดผมทำเงี้ยผมจะไม่ทำให้มันกระทบกับตัวของตัวเกม WildRift แน่นอนนะครับผมแต่ว่าผมแค่อยากลองเล่นเกมใหม่ๆแล้วก็อยาก หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวของ R.E.P.O หรอก ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองให้คำแนะนำผมได้นะสำหรับคลิปนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาเล่นตัวของ R.E.P.O กันก็เดี๋ยวมาเล่นแบบโซโล่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเล่นคนเดียวจนเซียนระดับหนึ่งแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะเล่นได้ขนาดไหนนะครับผมอันนี้คือผมเล่นไปแล้วประมาณสองด่านแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าในด่านที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัดคลิปโชว์เลยว่าผมจะโดนผีฆ่าหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเพิ่มเสียงเกมก่อนนะซึ่งถ้าเสียงเกมมันดังไปหรืออะไรยังไงเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะแก้ให้นะอันนี้คืออยู่ในช่วงที่แบบทดลองอยู่นะครับผม โอเค ก็หวังว่าเสียงเกมกับเสียงผมมันจะไม่กลบกันนะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ สองหมื่นสองพัน ครับ โอเคก็มี strength สองอันนะครับเดี๋ยวเอา strength ก่อนเลย strength นี่สำคัญมาก ก็ซึ่งเริ่มเล่นเนี่ยพวก strength อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์สุดๆนะครับ เอา strength ไปเลยสองอัน ก็ยังซื้อได้อีกครับ เดี๋ยวเอาอู้แต่ว่าตัวของ stamina มีแค่อันเดียวเอง อ่า เดี๋ยวเราเอาเป็น เอ๊ะเอา stamina มาหนึ่งแล้วก็ speed นะครับผม speed น่าสนใจ เอาวิ่งหนีผีไม่ใช่หรอก หกพัน โอเค เหลือพันหนึ่งได้แค่นี้ครับ เก็บไว้ก่อนพันหนึ่งไว้ซื้อรอบหน้า ตัวของเกม R.E.P.O เนี่ย ไม่รู้ว่ากระแสมันดับไปหรือยังนะ แต่มันเป็นเกมที่ผมชอบเล่นนะ ในช่วงเนี้ย เวลาแบบว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งอัดคลิปเกม R.E.P.O เนี่ย แล้วก็หัวร้อนด้วย ผมเคยเล่นคนเดียวไปจนถึง แบบด่านหลักสิบแล้วอะแล้วก็มาตายนะฮะ up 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 ก็เดี๋ยวตัวเกมเนี่ยมันจะมีการในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเมตรง meta แก้ไข bug อะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ตอนนี้ยังเล่นได้อยู่เราก็เล่นเล่นไปก่อนนะ พวก bug ปืนพวก bug เลือดอะไรพวกนี้คนเขาใช้กันนิยมทั่วบ้านทั่วเมืองนะ โอเคด่านที่สองครับ มา ตอนแรกเรานึกว่าเราเล่นด่านสองไปแล้วแต่กลายว่าเราเพิ่งผ่านด่านหนึ่งไปทั้งนั้น โอเค สองเฟสครับผมกับเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอ้โหมาอันแรกก็เจออันนี้เลยของดีเลยครับ แจกันครับเป็นอันที่ผมไม่ค่อยอยากไปยุ่งเยอะที่สุดละแต่ว่ามันมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะก็แตกง่ายครับโดนอะไรนิดๆก็แตกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเอาไปวางในจุดส่งของก่อนเลยไม่อยากให้มันแตกนะ เดี๋ยวเอารถไปไว้ข้างในนี้ ลงเลยลงเลย โอเค อ่าผีในเกมเนี้ยที่เอาไปบอกได้ว่าว่าผมก็กลัวเลยนะผมกลัวตัวของไอ้กระสือครับกับ ไอ้ตัวของเมนอสนะครับผมแต่ว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะผีแม่ชีเหรอเนี่ยผมมองผมกลัวมันมากเลย ผมว่าเสียงมันหลอนเนี่ย ตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวอื่นนี่ผมใส่ได้หมดอ่ะผมใส่หมดเลย มงกุฎครับเดี๋ยวเราหย่อนไป ก็โอ้โหแม่นยังกระจับวางจึ๊บ เอาใหม่ เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยได้ครับ ทีนี้เราก็มองหาห้องสักห้องหนึ่งเดี๋ยวเราเริ่มเดินจากตรงนี้ก่อนเลยละกันนะ ไม่ใช่เดินไปปุ๊บเจอผีปั๊บโอ้โหแล้วเจอลูกบาศก์เพื่อนๆอ่าเจอลูกบาศก์ เดี๋ยวขอหาของเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมใส่ไปก่อน โอเคเจอเพชรครับ สองพันห้าครับโอ้และเสียงเพลงแบบนี้ เหมือนผีจะออกนะจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เล่นเกมนี้มาเยอะครับ เพลงดังเมื่อไหร่นะผีออกเมื่อนั้นครับ โอ้แล้วเจอนาฬิกา มองอ่ะเอาก่อนมาหากัน อันนี้คือถ้าเกิดเราถ้าเกิดโอ้โหมันเป็น item ที่ปั่นมากนะถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นกับเพื่อนอยู่เงี้ยแล้วเรามาจับอ่ะมันจะ slow เพื่อน เนี่ยขนาดเราจับมันยัง slow เลยซึ่งมันไม่ได้ slow แค่นี้นะมัน slow ยันเสียงเราเลยนะ โอ้เสียงเพลงก็สวนหลอนเกิน ตอนนี้เรามีหมื่นสองแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าแถวนี้มีอะไรให้เราเก็บอีกไหม อ๋อมีเพชรครับ เพชรเนี่ยราคาดีแต่ว่าแตกง่าย โอเค ใครที่เล่นเกมนี้อยู่เนี่ยเออผมมีเรื่องอยากจะมาเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ <laughs> ก็คือ R.E.P.O เนี่ยมันไม่มีเกมในมือถือนะครับผมพวกที่เพื่อนๆเล่นๆกันอยู่เนี่ยมันเป็นเกมของปลอมนะซึ่ง อุ๊ยประตูข้างหน้ามันเปิดเองว่ะแปลว่าผีอุ๊ย อ่า ตกใจหมดเลย เสียงยิ่งหลอนๆประตูตรงนั้นอยู่แล้วเจอลูกกระต่าย ก็คือตัวของเกม R.E.P.O เนี่ยในที่เพื่อนๆเล่นๆกันอยู่ในเวอร์ชันมือถือนะมันเป็นของเถื่อนนะครับผมก็ผมแล้วแต่ถ้าคนและมีคอมมันที่ผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้เพื่อนสนับสนุนนะครับผมของแท้จะดีกว่าเนาะเพราะตัวเกมเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังแล้วนะแต่มีการ อันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะอัปเดตนะครับผมอย่างที่บอกไปแก้บั๊กหลายๆอย่างแล้วก็จะมีด่านใหม่มีของใหม่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็จะน่าจะเพิ่มความปั่นเพิ่มขึ้นอีก โอ้โหรอบเดียวเรียกได้ว่าตอนนี้ผมขนของมาจะหมดรถแล้ว ห้าร้อยเก็บไปสเต็งเราตอนนี้มีสองนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บได้ประมาณสเต็งสักสี่เนี่ยเราจะ เล่นได้ง่ายขึ้นนะและถ้าเกิดมีปืนด้วยแล้วก็มีตัวของ stamina เคลื่อนที่นะครับผมเป็นโดรนอะไรพวกนี้ก็ทำให้ตัวของเราเนี่ย สู้กับผีได้นะใช้บักปืนอะไรพวกนี้ โอเคก็เดี๋ยวหาของเล็กๆน้อยๆครับ ใส่ไปแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าตอนนี้มีผีอะไรเว้ยมีระเบิดด้วย โอเค ห้องนี้มีอะไรไหม คือตอนนี้เรายังไม่เจอของดีอะไรเลยครับพวกของที่จะมาสู้กับผีได้อะ ซึ่งมันมีแต่ของที่สู้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะก็มีมันจะมีอันนึงอะอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยสีฟ้าเนี่ย เอาไประเบิดนะครับเราสามารถเอาไปโขกหน้าผีได้นะ แต่ถ้าเป็นไปได้ครับอยากเจอผีตัวเล็กๆมากกว่านะถ้าเจอพวกแบบ เมนอสหรือไอ้พวกตัวตลกอะไรพวกเนี้ยเราไม่มีของที่ไปสู้ได้ครับแตกยับแน่นอน โอเคเสียงครบ โอเคตอนนี้รถเราก็แบ่งทรัพยากรอะไรได้ค่อนข้างจะดีมากๆเดี๋ยวมีอย่างเดียวที่น่าจะเอายากก็คือตัวของลูกบาศก์ครับแล้วก็เหลือห้องอันนี้ห้องหนึ่งลูกบาศก์เนี่ยหนักมากนะเต็งสองจำไม่ได้ว่ายกไหวหรือเปล่า ห้องนี้ห้องหลอกปะเนี่ยโอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรเลยโดนหลอก เอ้ยอย่าหล่นอย่าหล่นเอออะไรหล่น อะไรอ่ะ ผมก็จับของผมดีๆอ่ะฮัลโหล โอเค แต่ว่าประตูมันเปิดแค่บานเดียวเพื่อนๆ ประตูเปิดบานเดียวผมมองว่าน่าจะไม่ใช่ผีตัวใหญ่ครับ แต่ว่าจะมีอีกตัวนึงก็คือเป็นนายพรานนะ ไอ้นายพรานเนี่ย ค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอมันเนี่ย เสียงเอียง มันจะทำให้เราเนี่ยพูดอะไรไม่ได้เลยครับ โอเคแล้วเราก็เดินกลับมาห้องเดิมนะฮะ เราเจอถ้วยอีกใบหนึ่งแล้วก็มีห้องนี้ห้องหนึ่งยังไม่ได้เปิด อุ้ย โอ้โหตกใจเสียงตกใจเสียงประตู โอ้ผมผมอยากได้เนี่ยผมต้องเข้าไปเอาข้างในวะ มันได้ราคาดีครับแก้วเขียวเนี่ยแต่มันแตกง่ายง่าย โอเค เสียงเพลงชวนหลอนนะฮะ ไม่รู้เจอผีอะไรเออเอ้ยเดี๋ยวของหลุด ไม่รู้เจอผีอะไรนะฮะ ถ้าคืออย่างน้อยถ้าเรารู้ว่ามันเป็นผีอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบ เตรียมตัวรับมือได้ฮะแต่นี่คือแบบมันเงียบมาก โอ้ยหลอนหมดละ เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ห้องข้างหน้าเราหรือเปล่าวะทุกคน โอ้ยให้ตายเถอะ แล้วเราลืมของอะไรตรงนั้นวะน่ะ โอ้อือหือแตก what the fuck สองพันสี่ เอ่อเฮ้ยเสียดายของจัด พยายามทำให้ตัวเองแบบว่าร่าเริงเข้าไว้นะครับจะได้ไม่โดนผีก่อกวน อ่าผมไม่รู้ว่าลูกบาศก์เนี่ยมันใส่พอหรือเปล่าแต่ว่าประตูนี้ถ้าเรายังไม่ได้ไปเปิดมันเราก็อย่าไปเปิดนะมันทำให้เราแบบรู้ได้นะว่าผีเดินมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ถ้าผมเอาของไปใส่ ตรงรถเข็นแล้วมาเอาลูกบาศก์หรือว่าจะลากรถเข็นไปเลยดีแต่ว่าลูกบาศก์ก็ไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าผมเอา นี่ก่อน ไออันที่ผมคิดว่าน่าจะไม่ขายอ่ะน่าจะเป็นตัวของ ไอ ไอระเบิดนะครับเอาใจกันวางแบบดีๆกันขวางทางเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวผมเอาระเบิดลงนะครับ มันจะเป็นของอันเดียวที่เอาไว้ต่อกรกับผีนะครับในแมตช์นี้ซึ่ง เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นผีอะไรถ้าเราปล่อยเนี่ยมันกระแทกแน่เลย อ่ะค่อยๆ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 อ่ะ ขนาดเบามือแล้วนะ ตอนนี้เสียงเพลงก็เงียบไปแล้วครับ บรรยากาศในที่นี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดมัวมากๆลูกบาศก์ราคา หนึ่งพัน ตอนนี้หายไปแล้วหนึ่งร้อยลงโบะโอ้โหแต่ว่ายังไม่เสียมูลค่านะครับ เราก็ เดินลากลูกบาศก์ไปแบบนี้ โอเคแล้วเราก็จะทำการเอาลูกบาศก์นะครับใส่เข้าไปเลยแบบนี้แล้วเราก็เข็นรถตามเข้าไปครับ โอ้โหด่านสองสี่หมื่นสองของไม่พังเลยโยโย่ เรายังไม่รู้ว่าเราเจอผีอะไรเลยนะตอนนี้ ซึ่ง ผมอยากรู้ว่าผมเจออะไรเพราะว่ามันจะทำให้ผม ไม่พารานอยนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามียอดอยู่สามหมื่น เอาไปส่งได้ แล้วก็มีของไว้สู้ผีแล้วด้วย ทีนี้เราก็เจอเหมือนจะเจอห้องเฟสถัดไปแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆเลย โยโยเยโยโยตรงไหนวะ นู่นอยู่ข้างหน้านู่นเลย อะ ตกใจอะ เห็นเจออยู่ตัวเดียวเนี่ย แต่ว่าไอ้ผีมันมันอยู่บนกำแพงมัน มันไม่น่าจะเปิดไอ้นี่หรอกโอ้โห ผมเจอแล้วทุกคนผมรู้แล้ว ไหนก็ซื้อ มันเห็นแล้วปะวะ ตัวเราก่อนไม่รู้มันมองเสียงแล้ว มีกัดฟันด้วย เราระเบิดไปแทกหัวมันเลยดีไหมเพื่อนๆแหมเปิดคลิปมาแล้วเอาให้มันบูบูหน่อย โอ้ ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ ระเบิดทำอะไรมันไม่ได้เลยเสียฟรีเลย โอ้ยตายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน ผมไม่มีอะไรสู้ไปแล้ว แล้วมันก็ล้มไปแล้วด้วย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเล่นมาตรการการจุกแล้วฮะ ไอ้ของเล็กๆอันนั้นมันอะไรวะ เฮ้ย มีของที่เรายังทำตกหล่นอยู่อีกเดี๋ยวนี้ โอเค แต่ถ้าเราอีกอันนึงเราจะได้มา ถ้าเราเอาไอ้ของเล็กๆอีกอันนึงเราอาจจะได้สามหมื่นสองนะครับ คือเกมนี้มันจะปัดเศษทิ้งนะ เวลาใครกรีดอะไรวะ อ๋อวันเราจะเจอของอย่างหนึ่งแถวนี้เนาะ อ๋อ นี่ไง เราทำหล่นเอาไว้เหรอ โอเค โอ้ย ตาย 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 ครับ เจอหัวกระสือด้วย ต้อนรับการเปิดคลิป อี พี แรกได้น่ากลัวจัดๆ โอเค สรุปไปเก็บก็ยังไม่ถึง สามหมื่นสองพัน นะ เดี๋ยวผมค่อยเดินแล้วกันนะ โอเค หัวกระสือมันเดินมาทางนี้ ตามหลักทฤษฎีแล้ว มันไม่น่าจะเดินมานะครับผม เพราะว่ามันเดินผ่านตรงนี้ไปแล้ว มันก็น่าจะไปเดินตรงอื่นนะ จากทฤษฎีที่ผมเล่น R.E.P.O มาค่อนข้างที่จะหลายรอบมากๆนะ เฮ้ย โอ้ตกใจ ผมนึกว่าผมพลาดของอะไรไป เห็นไหม เห็นไหม ผมบอกแล้วไม่มีหรอกผีทรงผีกระสืออะไร ไม่มีหรอก ผมอยากดึง ผมอยากดึงหัวมันว่ะ แบบ เนี่ย น่าจะตกใจ เออแล้วก็ต้องผมบางทีผมต้องหัวไม่ได้ดึง มันเดินไปไหนแล้ววะ มันวิ่งไปตรงรถเราเหรอ โอ้โห ลูกตาดักอยู่ข้างหน้าเรา ทุกคน โอเค เดี๋ยวไอ้ผีนั่นมันหายไปก่อน เดี๋ยวเดินย้อนกลับมาดิ ปะโถเอ้ย อย่าดักตรงนั้นดิ คือเราต้องหลบลูกตามันก่อนนะ แล้วแบบ ถ้าไอ้ผีตัวนี้ไม่อยู่ แล้วแบบมันเห็นเราอะ ไอ้ตุ๊กตา ไอ้ตุ๊กตานั้นมันก็จะดึงเราไว้ มันจะ โอ๊ย ไม่งับกับกอกกับกับด้วย ชิบหายละ ผมไม่น่าเล่นเลยว่ะทุกคน ผม ผมไม่น่าไปดึงหัวเขาเลย เขาเฝ้าเลยทีนี้ ผีเฝ้าเลย โอ้เสียงบรรยากาศสวนหลอนกดดันสุดๆ ควรจะจบง่ายๆนะครับ แต่ว่าจบไม่ง่ายครับ เพราะว่าไอ้ตัวลูกตาเนี่ยมันดักข้างหน้าเราอยู่ เป็นคอมโบจับตายนะ คือถ้าเกิดเราโดนมันจับได้เมื่อไหร่แล้วหลุดมันออกมาไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้เรานะครับ แบบ ตายเฮ้ยมันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว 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 เอาเลย ดึงฉันเลย ดึงฉันเลยสิ ดึงฉันเลย ดึงแล้ว เออ แค่นั้นแหละ เรียบร้อย หายยัง โอเค ผ่านด่านครับทุกคน เย่ วาย ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก วาย วาย ได้ดึงหัวมาด้วย มีความสุข โอเค ด่านนี้เสียไป สองพันแปดร้อย จริงๆเราควรมี สี่หมื่นห้าพัน ถ้าเราไม่เอาระเบิดนั้นไปนะครับ จริงๆก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน นี่แหละ อ่า เดี๋ยวเรามาดูของอัปเกรดตัวเองก่อนว่ามีอะไรได้บ้างนะครับ ช่วงต้นเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของการอัพตัวเองนะ โอ้โห เรา strength มันแพงจัง แต่ว่าถ้าเกิดเก็บมาเนี่ย เราจะมี strength ที่สามารถยกผีได้เลยนะ มันเอาไปเลยฮะ รออะไรล่ะ โอเค ช่วงต้นเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของการอัพตัวเองเนาะ แล้วก็เลือดครับ เลือดเนี่ยคือค่อนข้างดีครับ เอามากัน one shot ได้ แล้วก็ตัวของ stamina นะครับผม stamina เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ เพราะมันทำให้เราวิ่งได้นานขึ้น เหนื่อยช้าขึ้นนะ สามพัน เอาไปดิ กลัวอะไร สามกล่องไปเลย มาดูนะว่าเราเอาอะไรได้อีกครับ อ่า เรายังได้อีกประมาณ สี่พัน เนาะ สี่พัน สี่พัน เอาอะไรได้บ้าง อันนี้ไม่ได้ละ ห้าพัน อุ๊ย โดนอะไร โอเค ต้องเก็บไว้เท่านี้ก่อน เน้นอัพตัวเองล้วนๆนะ โอเค แล้วก็กดตรงนี้ เรียบร้อย ผ่านไปหนึ่งด่านนะครับผม เดี๋ยวเรามาปิดคลิปไว้แค่ประมาณเท่านี้ก่อนละกันครับ เพราะว่า เราแค่มา ลองเล่นเนาะ แล้วก็มาขอคำปรึกษาจากทุกคนด้วยครับผม ก็ยังไงก็ลองให้คำแนะนำมาคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แนวใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้กันได้นะ จะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์โดเนทที่ใต้ description เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขออนุญาตไปทำงานต่อแล้วนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม